จอมใจจักรพรรดิตอนที่ยี่สิบสองห้องลับ ในร้านขายรถม้าสกุลอู๋ผู้คนขวักไขว่ มีทั้งที่มาดูสินค้ามาถามหาของและมาหาเรื่องครึกครื้นเฉยๆ ดูแล้วกิจการรุ่งเรืองยิ่ง ชูเหยียน ฉูเดี๋ยวไม่ใช่ชูนะ <laughs> ฉูมีไม้เอก ฉูเหยียนยืนมองป้ายร้านบนถนนอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไกลๆ คิดจะเดินเข้าไปกับกระผูกต้นไปเย่รั้งเอาไว้จะเอ่ยถามอย่างงุนงง มีอะไร ในเมื่อแปลงโฉมเป็นพ่อค้าตัวเล็กๆกิริยาท่าทางก็ย่อมต้องไปในทางเดียวกันด้วยสิต้วนไปเย่เตือน เดินเหินเสียสง่าผ่าเผยแบบนี้มันไม่เข้ากับหน้าตาเอาเสียเลยฉู่เหยียนชะงักถามถ้าอย่างนั้นต้องเดินแบบไหน ต้วนไปเย่กล่าวว่าเอาให้เหมือนกับประชาชนบนถนนนี้ก็ใช้ได้แล้วฉู่เหยียนอืมเขาไม่เห็นจะรู้สึกว่าตอนตัวเองเดินจะแตกต่างชาวบ้านตรงไหนต้วนไปเย่ยิ้มพลางส่ายหัวจากนั้นกดแผ่นหลังที่ตั้งตรงของอีกฝ่ายลงเล็กน้อยทำอย่างนี้หรือไม่ก็ค้อมหลังห่อไหล่อีกสักนิดก็ได้เสียหาย ฉู่เหยียนสงสัยว่าง่ายขนาดนี้เชียวหรือต้วนไปเย่พยักหน้าและเดินไปยังร้านขายรถม้าสกุลอูพร้อมกันกับเขา ผู้ช่วยร้านกำลังยุ่งอยู่เมื่อเห็นมีคนแปลกหน้าสองคนเข้ามาก็ไม่มีเวลา จะออกมากล่าวทักทายได้แต่ตะโกนมาแต่ไกลว่าเชิญลูกค้าเดินชมดูรอบๆก่อนอีกเดี๋ยวตนพอมีเวลาจะไปหา ไม่เป็นไรต้วนไปเย่กล่าวพี่ชายน้อยทำงานไปเถอะพวกเราแค่ว่างๆไม่มีอะไรทำเลยมาเข้ามาดูสักหน่อยเท่านั้นรถม้าจอดเรียงเป็นแถวอยู่ที่ลานด้านหลังรูปแบบหลากหลายยิ่งถัดไปด้านในเป็นสินค้าพวกโต๊ะเก้าอี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆพอจะเดินเลยเข้าไปอีกกลับถูกข้ารับใช้อารักขายับยั้งไว้บอกว่าด้านหลังเป็นที่พักส่วนตัวของเฒ่าแก่อู ไม่อนุญาตให้ลูกค้าเข้าไป ต้วนไปเย่กล่าวขอโทษจากนั้นทั้งสองก็เดินวนอยู่ในร้านด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วจึงค่อยออกจากร้านขายรถม้าก่อนจะเดินท่อน่องไปตามถนนพบอะไรบ้างไหมชูเหยียนถามไม่พบอะไรเลยต้วนไปเย่ตอบนี่สิถึงจะเรียกว่าแปลกในร้านขายรถม้ามีรถม้าแบบต่างๆเป็นหลักและขายโต๊ะเก้าอี้เครื่องเรือนอีกนิดหน่อยนอกจากของพวกนี้แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นอีกไม่เห็นเลยจริงๆว่ากล่องไม้สี่เหลี่ยมพวกนั้นจะถูกนำมาใช้ทำอะไร อิงจากคำพูดของชาวบ้านในหมู่บ้านฉิวเฟิงพรุ่งนี้จะมีคนจากร้านขายรถม้าไปรับสินค้าที่นั่นชูเหยียนกล่าวอย่างน้อยก็ต้องสามารถไปดูได้ว่ากล่องพวกนั้นท้ายสุดจะส่งไปที่ไหนกันแน่ต้วนไปเย่พยักหน้าเอ่ยตอบได้ไปกันเถอะชูเหยียนกล่าวกลับสถานีพักม้า กลางวันเช่นนี้คนเยอะสายตาที่จ้องมาก็มากถ้าหากถูกจับได้จะทำอย่างไงต้วนไปเย่ส่ายหัวนอนเย็นค่อยกลับ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้จะทำอะไรฉู่เหยียนถาม ออกมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินข้าวสักมื้อต้วนไปเย่ยื่นมือยกนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วดีที่มีหอสุราอยู่แห่งหนึ่งกินให้อิ่มท้องแล้วค่อยกลับฉู่เหยียนนิ่วหน้าไปกันเถอะต้วนไปเย่ไม่อธิบายอะไรต่อเพียงจูงคนขึ้นหอสุราไปเซียวเอ้อก็มาทักทายอย่างอบอุ่นเป็นกันเองฉู่เหยียนเลยไม่ถามไถ่อะไรมากสั่งต้มจืดผักหนึ่งที่กับเต้าหู้ยัดไส้อีกหนึ่งชาม ต้วนไปเย่ถือโอกาสเอ่ยเป็ดแปดสมบัติเนื้อวัวเมาไม้ขาหมูพะโล้ลูกชิ้นลูกชิ้นปลิงทะเลขาแกะตุ๋นน้ำแดงปลาปู ปลาปู้ใต้ ปลาปู้ใต้ก็คือ ปลาหายากชนิดหนึ่ง <laughs> เออ นี่มันคือปลาอะไร หมายเหตุเขาไหมว่าปลาหายากชนิดหนึ่งแล้วเขาจะรู้ไหมว่ามันคือปลาอะไร <laughs> ปลาปูใต้ปลาหายากชนิดหนึ่งอะ ถึงไหนแล้วเนี่ย แล้วก็ปลาหายากชนิดหนึ่ง เซลเออร์ขานรับไปพรางกล่าวเตือนไปพรางแค่นายท่านทั้งสองเรื่องน่ากลัวอาหารจะมากไปนะขอรับพอหยุดโต๊ะใกล้เคียงพอได้ยินข้าวอดไม่ได้จะหันมามองทางนี้ฉู่เหยียนพลันรู้สึกกระอักกระอ่วนเหมือนกลายเป็นพวกถังข้าวไปแล้ว หมายถึงพวกเห็นแก่ของกิน คนไม่เอาไหนที่รู้จักเอาแต่กิน หนนี้ไม่ใช่แค่รู้สึกไม่สบายที่หน้าแต่กระทั่งร่างทางร่างก็เริ่มรู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงขึ้นมาด้วยต้วนไปเย่ส่งชาถ้วยหนึ่งให้เขาทำจากข้าวคั่วเหมือนกับใบชาแต่ก็ได้รสชาติไปอีกแบบชูหยันลองจิบชิมดูกลิ่นหอมของข้าวสาลีตลบอบอวนชอบหรือเปล่าต้วนไปเย่ถามฉู่เหยียนพยักหน้าตอบว่าหวานปะแล่มก็บอกเจ้าแล้วอย่าเอาแต่กินข้าวที่สถานีพักม้าทุกวี่วันต้วนไปเย่กล่าวใต้ล่าล้วนรู้ว่าฝ่าบาทขยันขันแข็งประหยัดมัธยัสถ์ขุนนางท้องถิ่นกำลังคิดจะทำปลาสักหลายตัวเนื้อสักหลายชามถวายให้เจ้าก็ยังต้องมากังวลว่าหัวจะหลุดจากบ่าหรือเปล่า จะถวายให้เจ้า <laughs> ก็ยังต้องมากังวลหัวจะหลุดจากบ่าหรือเปล่าฉู่เหยียนส่ายหัวถ้าเจ้ายังเอ่ยชมเราแบบนี้ต่อไปเราก็คงจะไม่ใช่คนขยันซื่อตรงไม่สุรุ่ยสุร่ายแล้วแต่จะกลายเป็นคนสมองมีปัญหาแทนต้วนไปเย่หัวเราะขำกล่าวเสียงต่ำว่า อยู่ข้างนอกยังจะแทนตัวเองว่าเราอีกฉู่เหยียนชะก่อนจะเอ่ยว่าข้า ต้วนไปเย่หัวเราะสดใสยิ่งกว่าเดิมและสั่งให้เสี่ยวเอ้อยกชากลีบดอกไม้มาอีกจะได้ลิ้มลองรสชาติใหม่ๆ ไม่นานอาหารก็มาถึงร้อน ชางดงามละลานเต็มโต๊ะไปหมด ฉู่เหยียนเห็นว่าเขาเจริญอาหารนักจึงไม่เร่งรีบอะไรเพียงกินเป็นเพื่อนอย่างแช่มช้าอยู่อย่างนั้น แน่นอนว่าด้านข้างยังคงมีคนมองมาเป็นระยะแต่หลายครั้งเข้าก็ไม่ใส่ใจแล้วอย่างไรเสียก็แปลง โฉมอยู่ถูกมองว่าเป็นพวกถังข้าวก็ไม่ขายหน้าต้วนไป๋เย่ถามทำไมวันนี้ไม่อยากอาหารอย่างนี้ล่ะ ฉู่เหยียนเอ่ยหน้าขึ้นอืมน่องเป็ดชิ้นนั้นพลิกไปพลิกมาในชามเจ้าอย่างน้อยสิบกว่าหนได้แล้วมังต้วนไป๋เย่สะกิดเตือน ฉู่เหยียนเออก็เขากินไม่ลงจริงๆนี่ต้วนไป๋เย่ยื่นตะเกียบไปคีบน่องเป็ดชิ้นนั้นมาใส่ชามตัวเองและยกถ้วยน้ำแกงเห็ดเยื่อไผ่ที่รสอ่อนสักหน่อยให้อีกฝ่ายแทนฉู่เหยียนทำท่าคล้ายจะเอ่ยแต่แล้วก็หยุดก่อนหน้านี้เขากัดไปคำหนึ่งแล้วนะแต่เห็นได้ชัดว่าต้นไป๋เย่ไม่ใส่ใจแทะไปสองสามคำก็หมดแล้วยังตักเนื้อวัวชิ้นโตมาอีกฉู่เหยียนอดคิดไม่ได้ ดูจากปริมาณอาหารท่าทางหลายวันที่ผ่านมาตอนอยู่สถานีพักม้าเขาคงไม่เคยได้กินอิ่มสักมื้อเลยกระมัง รอจนกินอาหารมื้อนั้นเสร็จท้องฟ้าด้านนอกก็มืดสนิทแล้วต้วนไป๋เย่วางถ้วยชาลงทอดถอนใจว่านี่สิถึงจะเรียกว่ากินข้าวตอนหน้านี้ตอนอยู่ในสถานีพักม้ามีแต่อาหารรสชาติจืดชืดอย่างดีสุดนับได้ว่าแค่ท้องอิ่มเท่านั้น ฉู่เหยียนกล่าวว่ากลับกันได้หรืออย่างต้วนไป๋เย่เหลือบมองนอกหน้าต่างแม่น้ำ เย่นสุยเลี้ยวลดคดเคี้ยวทัศนียภาพสองฝั่งงดงามนักแต่ฉู่เหยียนกลับลุกขึ้นและเดินลงจากหอไปเสียแล้วต้วนไป๋เย่รู้สึกเสียดายเหลือเกินตั้งแต่เดินตามหลังไปในใจคิดว่าครั้งหน้าหากมีโอกาสต้องทำให้ไปกินลมชมวิวทิวทัศน์ด้วยกันให้ได้ ทว่าฉู่เหยียนกลับไม่มีอารมณ์จะไปคิดเรื่องอื่นใดเร่งฝีเท้าตลอดทางเพื่อกลับไปสถานีพักม้าพอเข้าประตูก็ให้สื่อสีต้มน้ำร้อนทันทีสื่อสีกงกงรีบสั่งการลงไปและใช้สายตาไต่ถามมองไปทางต้วนไป๋เย่ ฝ่าบาททรงเป็นอะไรไปทำไมพอกลับมาถึงก็จะสรงน้ำเสร็จแล้วในสุดต้นเย่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติเป็นอะไรไปเหรอหน้ากากมันอึดอัดเกินไปฉู่เหยียนกล่าวท่าช่วยเจ้าเองต้วนไป๋เย่เอื้อมมือไปคลำด้านข้างใบหูอีกฝ่ายจากนั้นก็ดึงหน้ากากออกมาทั้งแผ่นฉู่เหยียนเจ็บจนครางออกมาเบาๆบนหน้าปรากฏผดผื่นสีแดงท่าทางระคายเคืองอ้ายยา สื่อสีก็คงตกตระหนกตกใจยายจึงทำ จนกลายเป็นชนิดได้เล่าทำไมรีบบอกข้าตั้งแต่แรกต้วนไป๋เย่ตกตกใจให้ฉู่เหยียนนั่งลงเก้แล้วยกตะเกียงขึ้นมาส่องฉู่เหยียนคิดในใจก็เห็นท่าทางเจ้าไม่ครู่คงหากไม่รู้คงนึกว่าหิวโหยมาเป็นสิบวันอยากนักไหวได้กินเต็มคราบสักมื้อไม่ไปขัดจังหวะได้ก็จะดีกว่าต้วนไป๋เย่ทั้งปวดใจทั้งหงุดหงิดใช้ผ้าเช็ดน้ำชุบน้ำอุ่นช่วยเช็ดใบหน้าเขาเบาๆจนสะอาดจากนั้นจึงทายาให้ยังเจ็บอยู่ไหม ไม่ได้เจ็บอะไรอยู่แล้วชูเหยียนกล่าวแค่คันนิดหน่อยเท่านั้นเองก็เพราะก่อนหน้านี้ข้าไม่รอบคอบเองต้วนไปเย่เขี่ยเส้นผมของอีกฝ่ายที่ลุ่ยลงมาให้เรียบร้อยตอนอยู่ในจวนสกุลสวีพอมีฝุ่นมากหน่อยก็จามเลยนี่เล่นใช้ยาโปะไปทั้งใบหน้ายิ่งแล้วใหญ่โชคยังดีนี่แค่ครึ่งวันไม่อย่างนั้นเกรงว่าจะร้ายแรงกว่านี้ใบหน้ารู้สึกเย็นซ่านไม่คันยุบยิบเหมือนเมื่อครู่ตอนอยู่ที่หอสุราแล้วจึงไม่ได้รู้สึกทรมานอะไรชูเหยียนมองใบหน้าของต้วนไปเย่ที่ยื่นเข้ามาใกล้พลางเอ่ยน้ำเสียงราบเรียบดูจากสีหน้าเจ้าคล้ายว่าจะต้องเสียโฉมพูดเหลวไหลหน้าต้วนไปเย่ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีไม่ต้องกังวลไปอย่างมากสุดพรุ่งนี้เช้าก็หายแล้วชูเหยียนกล่าวว่าอืมต้วนไปเย่ตรวจตัวอย่างละเอียดต่ออีกรอบพบว่าไม่ได้ร้ายแรงใหญ่โตอะไรจริงๆยิ่งไปกว่านั้นหลังจากทายาไปแล้วพวกผดผื่นแดงเหล่านั้นก็หายไปไม่น้อยถึงตรงนี้สิจึงผ่อนลมหายใจชูเหยียนมองเขาพลางยิ้มขำยังจะหัวเราะอีกต้วนไปเย่นั่งอยู่ข้างเขาครั้งหน้าจะไม่พาเจ้าไปเล่นอะไรแบบนี้อีกแล้ว แต่พรุ่งนี้จะมีคนจากร้านขายรถม้าไปขนสินค้าหมู่บ้านชิวเฟิงนี่นาชูเหยียนกล่าวข้าไปก็พอแล้วต้วนไปเย่เอ่ยเจ้ารอข่าวอยู่ที่สถานีพักม้านี่แหละฝ่าบาทซือสีกงกงกล่าวจากด้านนอกต้องเรียกหมอหลวงหรือไม่พะยะค่ะไม่จำเป็นชูเหยียนเอ่ย ซือสีกงกงเป็นห่วงยิ่งนักไม่จำเป็นจริงจริงหรือถึงอย่างไรถ้าอย่างไรก็ให้ตรวจดูสักหน่อยก็ได้นี่นะกงกงไม่ต้องเป็นกังวลไปต้วนไปเย่เปิดประตูเปิ่นหวังจะดูแลจักรพรรดิฉูเองซือสีกงกงได้แต่พยักหน้าใบหน้าขมขื่นแอบลอบถอนใจต่อไป ผู้คนข้างนอกล้วนบอกว่าจวนชีหนานมียาพิษอยู่ทุกหนแห่งมาบัดนี้ดูแล้วคงเป็นความจริง ไม่อย่างนั้นแค่ปลอมแปลงโฉมให้พระพักตร์ฝ่าบาทแดงฉานเช่นนี้ได้อย่างไรภายในห้องต้วนไปเย่มองดูชูเหยียนพักผ่อนถือโอกาสนั่งลงข้างเตียงและดับเทียนไปเล่มหนึ่งชูเหยียนถามว่าต้วนหวังไม่กลับห้องหรือ ข้าจะคอยเฝ้าเจ้าต้วนไปเย่ช่วยเขาคลุมผ้าห่มให้เรียบร้อยถ้ารู้สึกไม่สบายที่ตรงไหนก็ให้บอกข้าเจ้ามองว่าเราอ่อนแอบอบบางเกินไปแล้วชูเหยียนนึกขำต้วนไปเย่คิดในใจก็อ่อนแอบอบบางจริงๆนี่แต่ก็ได้แค่คิดเห็นได้ชัดว่าไม่อาจพูดออกมาจึงกล่าวว่าหลับสาชูเหยียนขัดเข่าไม่ได้ตะแคงกายคิดจะพิงกับผนังแต่กลับถูกกดเอาไว้กับที่บนหน้ายังมียาอยู่อย่าได้ขยับมั่วซั่วหลับไปแบบนี้แหละ ซือสีกงกงยืนงุนงงอยู่ด้านนอกเห็นแสงเทียนดับไปแล้วแต่ทำไมชีหนานหวังยังไม่ออกมาอีกต้วนไปเย่เอนพิงอยู่ข้างเตียงเฝ้าดูคนข้างกายอยู่เงียบๆตัวเองก็หลับตาพักผ่อนเช่นกันผ่านไประยะหนึ่งก็จะตรวจดูสักหนทำอยู่อย่างนี้จนทั้งผดผื่นแดงเหล่านั้นหายไปจนหมดถึงนั้นจึงจะจับชีพจรดูด้วยพอมั่นใจว่าไม่มีปัญหาอื่นอีกจึงค่อยลุกขึ้นเดินกลับไปห้องของตน พอได้ยินเสียงประตูปิดเบาๆฉู่เหยียนก็ลืมตาขึ้นมองเพดานเตียงมุมปากพลันมีรอยยิ้มขึ้นมาอย่างไร้เหตุผลตะแคงกายดึงผ้าห่มทว่ากลับเหม่อลอยไปทั้งคืน เอกเย่ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นต้วนไปเย่กันลอบไปยังหมู่บ้านชิวเฟิงเฝ้ารออยู่ตลอดจนตกบ่ายเห็นข้ารับใช้ร้านขายรถม้าสกุลอูขับรถมาจอดที่ท้ายหมู่บ้านตามคาดชายหนุ่มคนเมื่อวานกล่าวทักทายอย่างสนิทสนมคนหลายคนพูดคุยหัวเราะไปพลางขนชิ้นส่วนไม้เล็กๆที่ทำเสร็จแล้วย้ายขึ้นรถไปพลางพอตรวจดูจำนวนแล้วเสร็จก็จ่ายเงินให้ณตรงนั้นทันทีแล้วทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป ต้นไปเย่เลิกคิ้วจำนวนเงินนับว่าไม่น้อยเลยจริงๆข้ารับใช้ขับรถม้าตรงกลับไปเมืองใต้เยี่ยนนำชิ้นส่วนไม้เหล่านั้นแบ่งสรรออกไปเก็บตามห้องเก็บของที่ไม่ซ้ำกันสุดท้ายก็เหลือกล่องใหญ่สามใบแล้วน่าเป็นพวกกล่องไม้เมื่อวานนี้ต้วนไปเย่คอยคอยสะกดรอยตามข้ารับใช้คนนั้นอยู่ตลอดตอนแรกก็ผ่านเรือนส่วนตัวด้านหลังร้านไปก่อนจากนั้นก็วนต่ออีกรอบหนึ่งสุดท้ายเข้าในเรือนรับรองร้างที่เก่าผุหยิบกุญแจออกมาไขเปิดประตูและยกกล่องใหญ่ทั้งสามใบนั้นเข้าไปเมื่อออกมาก็มองไปรอบๆพอแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครพบเห็นจึงค่อยเดินอาดอาดกลับไปด้านหน้า เรือนหลังนี้ดูแล้วรอบด้านผุพังมีช่องให้ลมลอดไปทั่วไม่รู้ว่าไม่ได้ซ่อมแซมมานานแค่ไหนแล้วกระทั่งหลังคาเองก็คล้ายว่าเพียงเหยียบเท้าลงไปก็จะพังเป็นรูได้ต้วนไปเย่พิงกายข้างหน้าต่างเหลือบมองเข้าไปในด้านในก็กลับต้องชะงักงันภายในห้องว่างเปล่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนอกจากแผ่นไม้ผุแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นอีกกองไม้ใหญ่ทั้งสามใบไม่ผู้กลับมาเห็นแม้แต่เงามีอุโมงค์ลับสินะต้วนไปเย่แย้มยิ้มพลันหมุนกายกลับไปยังสถานีพักม้าอุโมงค์ลับหรือฉู่เหยียนพ่อได้ยินก็ประหลาดใจ เรื่องที่ไม่อาจให้ผู้ใดพบเห็นย่อมต้องไปทำในที่อับแสงต้วนไปเย่กล่าวแม้ว่าวันนี้ยังหากลไกไม่พบแต่ก็ไม่เป็นไรเฝ้าจับตาดูอีกสองสามครั้งเดี๋ยวก็พบเบาะแสจะมีอันตรายหรือเปล่าฉู่เหยียนถาม ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรเพียงแค่ไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นเป็นพอต้วนไปเย่ถามทางเจ้าเล่าสืบเจอความเชื่อมโยงระหว่างร้านขายรถม้าสกุลอูกับสวีจิวซิวหรือยังพวกเขาจะมาไปจะมาจะไปล้วนลึกลับยิ่งฉู่เหยียนกล่าวแต่ว่าร้านขายรถม้าร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านค้าที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเมืองต้าเยี่ยนจะไปมาหาสู่กับจวนที่ว่าการบ้างก็ไม่นับว่าแปลกประหลาดอะไร ในเมืองมีร้านขายรถม้าอยู่มากมายสกุลอูเริ่มโด่งดังขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ต้วนไปเย่ถาม ฉู่เหยียนตอบว่าสองสามปีก่อน หรือจะพูดอีกทีก็คือก่อนหน้าที่สวจือซิวจะมารับราชการนั้นร้านขายรถม้าสกุลอูยังคงเป็นร้านเล็กๆไร้ชื่อเสียงอยู่เลย ที่มีมาวันนี้ขึ้นมาได้ย่อมต้องได้ที่จวนที่ว่าการคอยช่วยเหลือประคับประคองมาไม่น้อยต้วนไปเย่กล่าวยังมีอีกเรื่องหนึ่งหญิงสาวปลอมตัวมาคนเก็บฟืนก่อนหน้านี้พอออกจากจวนที่ว่าการสถานที่ที่นางกลับไปก็คือร้านขายรถม้าสกุลอูคล้ายว่าจะเป็นหญิงใช้แรงงาน ฉู่เหยียนถามว่าจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างไรดีไม่สู้มาเหวี่ยงเบ็ดยาล่อปลาใหญ่กันดีกว่าต้วนไปเย่กล่าวข้าจะไปจับตาดูร้านขายรถม้าอย่างน้อยก็ต้องรู้แจ่มแจ้งเสียก่อนว่าที่แท้แล้วพวกเขาลักลอบทำอะไรอยู่กันแน่ ถ้าอย่างนั้นเราจะส่งคนไปจับตาดูทางด้านเสวยจือชิวฉู่เหยียนเอ่ยฟังจากที่เจ้าบอกมาวันนี้หลานจีน่าจะบีบคั้นเขาจนใกล้จะหมดทางเลือกแล้วเขาจะต้องตัดสินใจภายในไม่กี่วันนี้แน่ ต้วนไปเย่พยักหน้าดีดีดี ต้วนหวังระหว่างที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่ฉับพลันกลับเห็นเขาโน้มเข้ามาใกล้ฉู่เหยียนจึงถอยหลบไปข้างหลังตามสัญชาตญาณกลัวอะไรต้วนไปเย่อดหัวเราะไม่ได้คุยธุระเสร็จแล้วข้าก็แค่จะดูหน้าเจ้าหน่อยเป็นอะไรหรือไม่มีอะไรฉู่เหยียนกล่าวเมื่อเช้าสือสีลากหมอหลวงที่ตามเสด็จมาตรวจแล้วหลังจากนั้นลากต้วนไปเย่ลากไปมานั่งข้างกายเขาจากนั้นหมอหลวงก็ตรวจทั้งอาการทั้งจับชีพจรบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยจริงๆแต่ไม่กล้าพูดออกมาตัวเองตรวจไม่พบอะไรเลยเอาแต่ยืนตัวสั่นอยู่อย่างนั้นฉู่เหยียนกล่าว ต้วนพเย่ยิ้มไม่ไม่คล้ายนิสัยเจ้าเลยเจตนากลั่นแกล้งให้คนกลัวแบบนี้ฝ่าบาทซือสีกงกงกล่าวจากด้านนอกพระกระยาอาหารพระกยาหารข้ามพร้อมแล้วพยากาสว่างต้นพเย่พรันปรากฏภาพชามผักเต้าหู้ขึ้นมาให้ยกมาได้ฉู่เหยียนสั่งต้วนไปเย่คิดโชคดีเมื่อวานได้แตะของมันๆไปบ้างแล้วซือสีกงกงเปิดประตูและยกอาหารเข้ามาทีละอย่างปกติมีอาหารแค่สามสี่อย่างแต่หนนี้บนโต๊ะจัดวางไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดชามแล้วยังมีปลาอีกตัวตัวใหญ่มากเสือด้วยปลาหายากชนิดหนึ่งนั่นแหละ ต้วนไปเย่อืม ฉู่เหยียนยกชามขึ้นกล่าวต้วนหวังตั้งใจเอาแต่มองอยู่อย่างนี้เหรอต้วนไปเย่รู้สึกตัวเองต้องอธิบายอะไรสักหน่อยแล้วอันที่จริงเขาไม่ได้กินข้าวจุขนาดเมื่อวานนี้ทุกมื้อหรอกนะที่แท้แล้วเป็นเพราะกินแต่ผักเต้าหู้ติดต่อกันหลายวันรู้สึกในท้องมันขาดรสชาติไปหน่อยก็เท่านั้นว่าฉู่เหยียนกลับคีบซี่โครงหมูมาชิ้นหนึ่งและก้มหน้าแทะอย่างแช่มช้า ด้วยเหตุนี้เองนะต้วนไป๋เย่กลืนคำพูดเกือบจะหลุดจากปากกลับลงไปหากว่าสามารถทำให้กินเนื้อเพิ่มได้ขึ้นอีกสองสามชิ้นในแต่ละมื้อมันก็คุ้มค่าอยู่เปลวเทียนในห้องวูบไหวมีเพียงเสียงแผ่วเบาของทั้งคู่ยามกินข้าวกันเท่านั้นต้วนไป๋เย่ถามว่าไข่มุกประกายราตรีหรืออืมฉู่เหยียนเงยหน้าได้ยินไม่ชัดไข่มุกประกายราตรีอะไรในตู้มีอะไรสักอย่างส่องแสงอยู่ต้วนไป๋เย่ยื่นยื่นมือชี้ฉู่เหยียนเหลือบมองจากนั้นก็กล่าวเป็นดาราอัคนี ต้วนไป๋เย่ยิ้มเก็บไว้ข้างกายตลอดเลยเหรอฉู่เหยียนกินข้าวต่อเปล่าวะ ต้วนไป๋เย่ช่วยเติมน้ำแกงให้เขาอีกชามแต่กลับยังรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่อีกครุ่นคิดและถามเป็นดาราอัคนีจริงหรือ ฉู่เหยียนก็อืมเรื่องแบบนี้ไม่มีความจำเป็นจะต้องหลอกกันนี่วันนั้นตอนที่ข้าไปได้มันมาจากค่ายกลเก้าชั้นฟ้าจะว่าแต่เรืองแสงเลยกระทั่งจะเทียบกับไข่มุกประกายราตรียังไม่ได้ด้วยซ้ำต้วนไป๋เย่อธิบายฉู่เหยียนชะงักไปเล็กน้อยจึงก็ลุกไปเปิดตู้หยิบไข่มุกเม็ดหนึ่งออกมาสีฟ้าอ่อนกลมเกลี้ยงใสกระจ่างคล้ายในตาแมวสองสีต้วนไป๋เย่ไม่ถูกหรือฉู่เหยียนส่งไข่มุกคืนให้เขา พอต้วนไป๋เย่รับมาถือไว้ในมือก็เห็นว่ารูปร่างคือดาราอัคนีจริงๆแต่จู่ๆก็เรืองแสงได้อย่างน่าประหลาดเสียอย่างนั้นฉู่เหยียนไม่เข้าใจสรุปแล้วยังไงกันแน่ไม่มีอะไรต้วนไป๋เย่ส่งคืนให้เขาไม่น่าเล่าไม่ว่าใครก็ปรารถนาที่แท้มีพลังวิเศษจริงๆฉู่เหยียนหยิบดาราอัคนีเก็บกลับมาไว้ในอุ้งมือข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรเพียงแต่เคยได้ยินคนพูดกันมาบ้างเลยเอ่ยถึงขึ้นมาแค่ประโยคเดียวโดยบังเอิญในตอนนั้นทั้งคู่อายุยังน้อยแต่ไม่คาดคิดเลยว่าอยู่มาวันหนึ่งอีกฝ่ายจะหาพบขึ้นมาจริงๆถ้าชอบก็เก็บไว้จะไปสนว่าทำไม ว่ามันมีประโยชน์อะไรดูแล้วมีความสุขก็พอต้วนไป๋เย่กล่าวต่อไปถ้ามีอะไรอยากได้อีกก็บอกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจฉู่เหยียนเก็บไข่มุกแล้วกลับมานั่งที่โต๊ะกินน้ำแกงต่อจนหมดจากนั้นก็จิบน้ำชาอีกถ้วยล้างปาก ต้วนไป๋เย่รู้สึกเหมือนตัวเองธาตุไฟจะแตกขึ้นมาอีกกระทั่งแค่อีกฝ่ายเช็ดปากรู้มันช่างเจริญตาเจริญใจเหลือเกิน ฉู่เหยียนกล่าวว่าต้วนหวังกลับไปได้แล้วละต้วนไป๋เย่อืมอิ่มเลยไล่เราเนาะฉู่เหยียนสบตาเขา ต้วนไป๋เย่ถามว่าห้องข้างๆก็นอนไปได้แล้วเหรอเตียงแข็งๆอย่างนั้นจะไปนอนสบายได้ยังไงฉู่เหยียนส่ายหัวต้วนไป๋เย่กล่าวในใจเตียงนี้ก็นุ่มอยู่หรอกแต่ต้วนหวังฉู่เหยียนขัดจังหวะความคิดที่ล่องลอยของเขาต้วนไป๋เย่ถอนหายใจเอาเถอะเอาเถอะอย่างไรเสียวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าก็ควรกลับไปกินยาเดินลมปราณได้แล้วต้วนเนียนกำลังรอเขาอยู่ในโรงเตี๊ยมบนโต๊ะยังมีจดหมายที่นั้นหมอเยียเขียนมาหาเขาวางอยู่ด้วย ต้นไปเย่ถามว่าไม่อ่านได้ไหมอ่ะต้นเยี่ยนต้นเนียนสีหน้าขมขื่นหวังเยียโปรดอภัยด้วยหากไม่อ่านแล้วก็เกรงว่าท่านอาจารย์หนานจะป้อนแมลงข้าน้อยนะสิขอรับต้นไปเย่ได้แต่ปวดหัวจนแทบแตกข้างในกลับเป็นตำราลับของยุทธภพแผ่นหนึ่งไม่อยู่แผ่นเดียวจริงๆทั้งหมดแปดกระบวนท่าเป็นวิชากำลังภายในดูแล้วไม่ยากมีการย้ำเตือนว่าทุกวันที่สิบห้าต้องเดินลมปราณไปกลับตามวงล้อสวรรค์หนึ่งรอบวงล้อมสวรรค์ วงโคจรการเดินลมปราณตามแนวความคิดของลัทธิเต๋าได้เป็นการเดินลมปราณผ่านจุดปราณแท้ต่างๆในร่างกาย ต้นไปเย่สะบัดกระดาษออกมาได้อีกแผ่นก็เห็นข้อความเบียดเสียดแน่นเอียดแต่งเสริมเติมแต่งจนเกินจริงคุยโวโอ้อวดว่าหากสำเร็จวิทยายุทธนี้เมื่อใดจะได้เป็นที่หนึ่งในยุทธภพและยังสามารถครอบครองใต้ล่ายิ่งไปกว่านั้นยังรักษาได้สารพัดโรค ตั้งแต่โรคเล็กอย่างพิษลมเย็นปวดหัวตัวร้อนไฟไปจนถึงโรคอย่าง โรคใหญ่อย่างบุรุษองคชาตเสื่อมไม่ยอมตั้ง <laughs> โดโดโดไม่รู้ตั้ง ไปถึงโรคใหญ่อย่างเช่นบุรุษโดไม่ตั้งเลย ตลอดจนถึงขนาดรักษาอาการปวดรอบเดือนตกเลือดหลังคลอดของอิสตรีก็ยังได้ต้นเนียนเห็นแล้วกลัวจนตัวสั่นหวังเยียจะฝึกจริงๆหรือขอรับ ต้นไปเย่ย้อนถามแล้วทำไมจะไม่ฝึกล่ะต้นเนียนพูดไม่ออกนี่ยังจะเพราะอะไรเสียอีกคนในยุทธจักรทั่วไปไม่ว่าคนไหนหากได้ไอ้ที่เรียกว่าตำราลับแผ่นนี้มาแล้วก็จะไม่คิดอยากฝึกเลยหรือต้นไปเย่ยกชามน้ำแกงเหมือนไพรบนโต๊ะขึ้นดื่มรวดเดียวจนหมดจากนั้นเข้าไปในห้องนอน ต้นเนี่ยยังได้แต่เฝ้าอยู่ด้านนอกด้วยความกระวนกระวายใจกลัวว่าหวังเยียของตนจะฝึกแล้วไม่ระวังจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเพราะอย่างไรเสียท่านอาจารย์หนานเองดูท่าทางก็ไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ด้วยสิณจวนชีหนานหวังต้วนเหยากำลังซบอยู่บนหลังของหนานหมอเยียท่านอาจารย์ไม่ได้หนานหมอเยียปฏิเสธทันทีข้าก็ไม่ได้อยากจะฝึกสักหน่อยแต่ขอดูหน่อยเดียวก็ไม่ได้เหรอต้วนเหยาใช้แก้มถูๆเขาสุดชีวิต บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิหนานหมอเยียลงกรอนช่องลับเสร็จก็กล่าวส่งเดชไปเรื่อยเหยาเอ๋อมองผิดแล้วในนี้ไม่มีเคล็ดวิชาโพธิจิตก็เห็นชัดๆว่ามีนี่นาต้วนเหยาแววตาเปี่ยมความขุ่นแค้นดูสักนิดก็ไม่ได้หรือไงท่านอาจารย์ขี้เหนียวเป็นบ้าเลย จบตอนครับ